Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานความรักของคุณกันนะคะ วันนี้นะ เขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไง หรือว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณบ้าง เกี่ยวกับเขาคนนั้นหรือความรักของคุณนะคะ มาดูพร้อมกันนะ กดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะคะ ควีนถือดาบนะ แปดถ้วย เป็นไพ่ของคนที่มีการเดินหันหลังกันไปด้วยนะ นะคะ มีการแบบไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแบบ การตัดสินใจที่จะแยกทางกัน หรือตัดสินใจที่จะเดินหันหลังออกไปจากชีวิตของกันและกัน หรือตัดสินใจที่จะมีการลดสถานะก็ได้ หรือคนคนนี้เป็นคนในอดีตของคุณก็ได้นะ หกถ้วยนะคะ หรือคุณกับเขาคบกันก็จริงแต่สถานะยังไม่ค่อยชัดเจนก็ได้นะคะ เป็นลักษณะแบบกึ่งเพื่อนกึ่งคนรักก็ได้ ตรงนี้เป็นไพ่ของการแอบดูแอบมองได้นะคะ โอ้ เนี่ยไพ่สองมอง นะคะ ควีนถือดาบ คิงถือดาบ ต่างคนต่างส่องกัน เขาก็ส่องคุณ คุณก็ส่องเขา คนคนนี้เป็นคนที่หายไปจากชีวิตคุณ หรือเงียบกันไป งอนกันไป ไม่คุยกันหันหลังให้กันตอนนี้นะคะ ไพ่ส่องขึ้นมาเต็มเลย Hermit นะคะ แปดดาบ คนที่คุณกับเขาบางคนบล็อกกันด้วย แปดดาบ ห้าถ้วยนะคะ <coughs> เก้าดาบค่ะ ควีนถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า The Star ไพ่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เป็นไปในเรื่องราวของคนที่คุณและเขา น่าจะเงียบๆกันอยู่ช่วงนี้ มีความนิ่งเงียบอยู่ใน ในสถานการณ์นี้ มีการเดินหันหลังให้กัน มีการไม่พูดไม่คุยกัน มีการงอนกัน มีการกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนะ แล้วก็มีในเรื่องของการบล็อกกันด้วยนะคะ คือพลังงานเนี่ย คนที่คุณกับเขาตอนนี้นะคะ คนที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยมากก็ได้นะ หรือว่าเป็นอดีตของกันและกันไปแล้วก็ตามนะคะ คนคนนี้ส่องคุณตลอดเวลานะคะ ส่องอย่างเดียวไม่พอนะ คือส่องแล้วก็คือเครียดอะ ส่องแล้วก็ทุกข์ ส่องแล้วก็มีความคิดถึง ส่องแล้วก็มีความเศร้านะคะ นอนไม่หลับคิดมาก คิดแต่วิธีการหาทางจะทำยังไง ยังคงอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากพูดคุยกับคุณ อยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่สวยงามกับคุณ อยากมีความแบบรู้สึกดีๆให้กัน อยากกลับมาง้อ นะ อยากกลับมาทำอะไรที่แบบ ให้คุณสบายใจอะ คนคนนี้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการ บล็อกใจ บล็อกความรู้สึก บล็อกโทรศัพท์ หรือปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึกกันก็ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต ก็ได้เช่นกัน แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงตลอดเลย แล้วเขาก็คอย เอ่อ สืบเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นไพ่ของการส่อง คอย คอยสืบ คอยส่อง คอย คอยเฝ้ามองคุณน่ะ ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณทำอะไรอยู่ คุณทุกข์ใจเสียใจบ้างไหม หรือว่าคุณยังคงมีความสุขดี เป็นปกติดีนะคะ มีการแสดงออกอะไรบ้างหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย ไม่ว่าจะส่องผ่านโลกโซเชียล โลกออนไลน์ หรือส่องผ่านสายตาที่คุณกับเขามองเห็นกันได้ก็ตาม นะคะ คือเป็น เป็นพลังงานของคนที่ดูนิ่ง ดูเงียบ ดูเฉย ดูแข็งกระด้าง นะคะ ดูเหมือนกับ no สน no care ดูมีกำแพงซึ่งกันและกัน คุณก็มีกำแพงกับเขา เขาก็มีกำแพงกับคุณ ต่างคนต่างเหมือนกับไม่ยอมกันนะคะ แต่จริงๆแล้วข้างในความรู้สึกคุณดูนะ มีความเศร้า มีความเสียดาย ไม่อยากให้มันเกิดสถานการณ์นี้เลย รู้สึกไม่มีความสุขเลย เครียดไปหมด อึดอัดใจ นะคะ อยากหาทางออกนะ ตอนนี้เหมือนกับคนที่ หาทางออกไม่เจอ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขารักคุณน่ะ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงมากเลยนะ The Star ยังคงมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังไม่หมดหวัง นะคะ แต่คุณและเขาตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเองไปก่อนสักพักหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคน คนไหนที่คุณยังคุยกันดีอยู่ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าโอเคแหละ เราก็คุยกันปกติ แต่ว่าเราเริ่มมีความเงียบใส่กันมากขึ้น นะคะ หรือบางครั้งจากที่เราเคยคุยกันทุกวัน ก็กลายเป็นคุยวันเว้นวัน หรือสองวันคุยกันที หรืออาทิตย์หนึ่งคุยกันแค่ไม่กี่วันก็ได้ ถ้ายังไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดอะ ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วคนที่คุณถามถึงเนี่ย อยากจะให้คุณรู้นะคะว่า เขาอะเฝ้ามองคุณตลอด ไม่ว่าคุณจะดีกัน หรือคุณจะทะเลาะกัน หรือคุณจะมีปัญหากัน แต่เขาคอยส่องคอยมองพฤติกรรมคุณตลอดนะคะ เขาตามติดชีวิตคุณตลอดนะ ไม่ให้คลาดสายตาเลยแหละ ไพ่ส่องมาถึงสามใบ นะคะ ถ้าคุณบล็อกเขา เขาก็ใช้ account อื่น มาส่องคุณ หรือนะคะ เขาอาจจะไปส่อง account ตามแบบเพื่อนคุณญาติพี่น้องคุณก็ได้ เขาพยายามหาทางส่องคุณน่ะในทุกๆช่องทางที่เขาสามารถส่องคุณได้ แม้แต่กระทั่งนะคะ การแอบมามองคุณนะ บางคนบ้านอยู่ไม่ได้ไกลกันมาก เขาอาจจะเดินทางมาแอบส่องคุณที่หน้าบ้านคุณก็ได้ ที่ทำงานคุณก็ได้ แต่ให้รู้ไว้ว่าเขาส่องคุณอยู่เงียบๆอะ เป็นไพ่ส่องเยอะมากนะคะ เขายังคงมีความคิดถึงคุณ มีความรักให้กับคุณ มีความหวังนะคะ ยังคงมองคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น คุณยังคงโดดเด่นในใจเขา คุณยังคงมีความสวยสดงดงามในความรู้สึกเขานะคะ เขายังคงแบบมี passion กับคุณน่ะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือการที่อยากให้ความรักครั้งเนี้ยมันเบ่งบานผลิบานอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเขาแบบ ดูเหมือนแบบไม่สนใจแต่จริงๆแล้วก็เครียด คุณค่อนข้างมีอิทธิพลกับเขามากเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ใจเขาคนนี้จากที่เป็นคนแข็งๆอะ จากที่เป็นคนที่ดูกระด้างกระเดื่อง ดูแบบยอมหักไม่ยอมงอ แต่เขาอะเฟลเพราะคุณเลยนะ คุณทำให้เขาเสียสติได้เหมือนกันนะ คุณทำให้เขาเครียดคิดมากได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานของเขานะ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ต่อให้เขากับคุณนะ ตอนนี้จะแสดงออกแบบดู ดูไม่ได้สนใจกันยังไงก็ตาม เขาอะยังคงรักคุณนะ เขาเป็นห่วงคุณมากด้วย หกถ้วยเนี่ย แคร์คุณมากด้วยนะคะ ยังคงแบบ ยังคงรู้สึกว่าห่วงความรู้สึกคุณน่ะนะคะ เนี่ยคือพลังงานของเขาในวันนี้นะ ทีนี้ไปดูกันต่อว่าหลังจากนี้นะคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรือไม่ เขาจะมีการ take action อะไรไหมไพ่ใบเดิมมาเลย ห้าถ้วยนะคะ สามดาบอะ เสียใจมากนะเนี่ย ผิดหวังเสียใจ Chariot อยู่นิ่งไม่ได้แล้วค่ะ Chariot เก้าไม้เท้า ถ้าเขาแบบบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขา หรือบล็อกใจกัน หรือปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึก เดี๋ยวคนคนนี้จะเปิดใจ จะเปิดความรู้สึกนะคะ ทั้งหมดอะ ที่มีให้กับคุณมาแสดงออกกับคุณเนี่ย เห็นไหมคะ สองถ้วย คิงถือเหรียญ สองถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ Knight ถือ ไม้เท้า ติดมานะคะ Queen ถือดาบ The Star ไพ่ใต้สำรับ เด็กถือถ้วย ถ้าคุณไม่คุยกันนะ หรือคุยกันน้อยมากๆ เดี๋ยวเขาจะพยายามมาคุยกับคุณ ทักคุณมาหาคุณ มีการเดินทางมาพบมาเจอนะคะ มีการ take action แน่นอน ถ้าเขาบล็อกคุณ เดี๋ยวเขาจะปลดบล็อก เห็นไหมคะ Queen ถือดาบขยายกับเก้าไม้เท้า เป็นไพ่ของการปลดบล็อกนะ หรือถ้าคุณบล็อกเขา แล้วคุณอยากคุยกับเขา แนะนำคือคุณจะต้องปลดบล็อกเขาค่ะ ปลดบล็อกตอนนี้เลย เดี๋ยวคุณจะได้รับข้อความจากเขา หรือคุณจะได้รับการติดต่อจากเขา นะคะ เพราะคนคนนี้ เขารู้สึกว่า เขาก็เสียใจแปลบๆอยู่ข้างในเหมือนกันนะ สามดาบ รู้สึกแย่เหมือนกัน นะคะ มีความผิดหวัง มีความเหงา มีความเสียดาย มีความเสียอกเสียใจ นะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่สามารถแสดงออกให้คุณรับรู้ได้หรอก เหมือนตัวเขาเองเขาก็อาจจะอยู่ในจุดที่ต้องทำตัวเองให้ดูมีวุฒิภาวะอะ จะมานั่งฟูมฟายโศกาอาดูรก็ไม่ใช่เรื่องอะไรประมาณนี้เนาะ บางทีเขาต้องแบบอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างที่จะเจอผู้คนมากมาย จะให้เขามานั่งใจจดใจจ่อเสียอกเสียใจ เขาก็ไม่กล้า แต่ในความเป็นจริงแล้วคนคนนี้ข้างในอ่ะยังเจ็บปวดเสียใจอยู่ นะคะ ถ้าโดยเฉพาะคุณกับเขามีปัญหากันอยู่ด้วยคนคนนี้ยิ่งคิดมาก ยิ่งเครียด นะคะ แล้วเขากำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง กำลังอยู่ในจุดของการเฝ้ามองคุณติดตามชีวิตคุณ แล้วเขาดูว่าโอเคนะ ถ้าคุณยังไม่ได้มีใครหรือคุณยังไม่ได้โกรธเขาถึงขั้นที่แบบ จะไม่แบบมองหน้ากันเลยหรืออะไร เดี๋ยวเขาจะกลับมาง้อคุณ หรือไม่เขาก็จะกลับมาแสดงความรักกับคุณ หลังจากที่คุณกับเขาเริ่มมีความเฉยชาเย็นชาหรือห่างหายกันไปเงียบกันไปเลิกกันไปจบกันไป คนคนนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหรือในช่วงระยะเวลาตอนนี้ ปัญหาที่คุณกับเขาเจอกันอยู่ ไม่ว่าปัญหานั้นคือปัญหาเรื่องใด จะเล็กหรือจะปัญหาใหญ่ก็ตาม แต่สถานการณ์เนี้ยทำให้คนคนนี้ได้คิด นะคะ ได้รู้สึกว่าโอเคนะ เขาอยู่เฉยๆไม่ได้ <coughs> เขานิ่งไม่ได้แล้ว นะคะ <coughs> ขอโทษด้วยนะ เขาต้องตัดสินใจ take action ทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะทำให้คุณและเขา กลับมามีกันและกันดังเดิม กลับมารักกันเหมือนเดิมสองถ้วย แต่ถ้าเขาปล่อยให้ทั้งต่างคนต่างบล็อกกัน ต่างคนต่างปิดใจกัน หรือต่างคนต่างไม่คุยกันอยู่แบบนี้ นะคะ เขารู้สึกว่ามันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์คุณและเขามันแย่ลง และอีกในกรณีหนึ่ง คนคนนี้นะคะ บางคนเขากำลังรอการติดต่อจากคุณอยู่นะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเป็นฝ่าย take action บ้าง ก็มีนะคะ บางคนรู้สึกน้อยใจ บางคนรู้สึกเสียใจ บางคนรู้สึกว่าคุณไม่คิดที่จะง้อ คุณไม่คิดที่จะตามเขาบ้างเลยเหรอ เขาอยากให้คุณง้อ อยากให้คุณตามเขาบ้าง ใครที่คุณไม่เคยง้อเขาเลย ที่คุณต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายตามคุณง้อคุณ คุณลองทำดูบ้างนะคะ เพราะบางคนเขาอยู่ในสถานการณ์แอบน้อยอกน้อยใจจริงๆนะ ที่คุณแบบบางคนคุณแข็งกับเขาเหมือนกันนะ บางคนก็ไม่ใช่แค่เขาฝ่ายเดียวที่แบบดูแบบมีอีโก้ เขาก็มองว่าคุณก็มีอีโก้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ คนคนนี้จึงอยากให้คุณแบบ ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณเป็นฝ่าย take action ทำอะไรกับเขาบ้าง อย่างเช่นการง้อนะคะ การตื้อ การตาม การขอโทษ การทักไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เลยพลังงานน่ะ เขาจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณ เขาจะเป็นฝ่าย take action เขาจะเป็นฝ่ายง้อคุณส่วนใหญ่นะคะ แต่ส่วนน้อยๆที่มีพลังงานของความรู้สึกว่าอยากให้คุณทำบ้างได้ไหม ผลัดกันบ้างได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย อยากเห็นคุณเป็นฝ่ายมาง้อบ้าง เพราะบางครั้งคุณก็ดูนิ่ง no สน no care เขาเหมือนกัน เหมือนเขาก็อยากจะพิสูจน์ความรักครั้งนี้เหมือนกันว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า บางครั้งในสิ่งที่คุณกำลังพิสูจน์เขา เขาก็อาจกำลังจะพิสูจน์คุณเช่นกัน ว่าคุณยังต้องการเขาไหม ยังคงพยายามทำอะไรเพื่อเขาบ้างหรือเปล่า ยังคงห่วงใย ยังคงแคร์เขาไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว คนคนนี้คือความรักที่เขามีให้คุณจากหน้าไพ่ คือเขายังคงให้มีให้เต็มเปี่ยมน่ะ แต่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีความน้อยอกน้อยใจอยู่ด้วยอะนะคะ ที่ใครคนใดคนหนึ่งดูแบบ ดูแข็งเกินไป ดูมีกำแพงเกินไป ดูแบบมีในเรื่องของการเอาชนะกันด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันเนาะ ลองค่อยๆแบบปรับจูนกันนะคะ ถ้าเกิดบางคนคุณรอเขาให้เขามาง้อคุณแล้วเขาไม่มาสักที ก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายคุณที่ต้อง take action นะคะ แต่บางคนถ้าคุณรู้สึกว่าคุณง้อเขามามากพอแล้ว จนคุณรู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน คุณก็อยู่เฉยๆเลยค่ะ คุณก็อยู่กับที่นะ เดี๋ยวเขาจะตามง้อคุณเอง ถ้าเขารู้สึกว่าครั้งนี้คุณไม่ยอมเขาจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีการ take action นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าแล้ว ความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ มันจะสามารถพัฒนาได้ไหม หรือว่ามันจะดีดัง ดีกว่าเดิม หรือดีดังเดิมได้ไหม เพราะว่าพลังงานส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์คุณเริ่มมีปัญหาหรือมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ตามอะ มันเริ่มไม่เหมือนเดิมอะ มาดูกันว่าเรามีโอกาสที่จะดีเหมือนเดิมไหม นะคะ ไนท์ถือไม้เท้า หกเหรียญนะ Wheel of Fortune ค่ะ Justice คิดว่าน่าจะดีขึ้นแน่เลย เพราะว่า Wheel of Fortune คือสถานการณ์ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วมาขยายกับ Justice นะคะ ความยุติธรรมบังเกิด ความรักจะเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งดาบ ความชัดเจน การตัดสินใจที่ชัดเจนนะคะ สามถ้วย คิงถือถ้วย คิงถือเหรียญนะคะ หกไม้เท้าค่ะ ใต้สำรับ ไนท์ถือดาบ เขาจะลุยละ เขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ค่อยให้ความ ชัดเจนกับคุณหรือไม่ยอมตัดสินใจ นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้ บางเวลาก็ทำดูเหมือนกับว่า ไม่สนใจไม่ใยดีนะคะ ไม่แคร์คุณเลย หรือว่าพยายามที่เหมือนกับจะบ่ายเบี่ยง ผลักความสัมพันธ์นี้ออกไปอะ ให้คุณรู้ไว้ว่าคนคนนี้ เดี๋ยวเขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ และจะเป็นการเดินหน้าที่เขาจะสู้ยิบตาแล้วนะ เห็นไหมคะ ไนท์ถือไม้เท้า ไนท์ถือดาบ คือเขาจะเด็ดขาดแล้ว เขาจะตัดสินใจแน่ชัดแน่วแน่แล้ว เขาจะมั่นใจแล้วว่าโอเค เขาจะไม่อยู่เฉยๆอีกต่อไปแล้ว เขาจะต้องทำอะไร เขาจะต้องพยายามทำให้ความสัมพันธ์สถานการณ์นี้ดีขึ้น อย่างน้อยๆอ่ะ ยังคงกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ ยังคงกลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันได้ หรือกลับมาเป็นคนที่หวังดีต่อกันได้ก็ยังดี บางคนต้องการที่จะให้คุณกลับมารักกับเขาเหมือนเดิม เป็นคนรักที่แบบ สานต่อกันไปให้ ยืดยาวกว่านี้ นะคะ เขาจะกลับมาให้ความ ชัดเจน ให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้โอกาสกับคุณ นะคะ หรือกลับมาขอโอกาสจากคุณก็ได้ มามอบถ้วยแห่งความรัก มอบใจที่มีความรัก ภักดีที่มั่นคงกับคุณ กลับมาเอาชนะใจคุณจากที่เขาพยายามที่จะ แสดงออกกับคุณเหมือนกับไม่ต้องการคุณน่ะ แต่ครั้งนี้เขาจะพยายามแสดงออกให้คุณรับรู้ว่า เขาต้องการคุณอยู่นะ เขายังเสียคุณไปไม่ได้ เขายังปล่อยคุณไปไม่ได้ เขายังขาดคุณไม่ได้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นคิดว่าในอนาคตความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้น จะพัฒนาขึ้นนะ คุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากเขา จากที่สถานการณ์หลายๆอย่าง คุณอาจจะรอคำตอบมาเนิ่นนาน แต่คุณไม่เคยได้รับคำตอบอะไรจากเขาเลยว่า เขาจะทำยังไงต่อ เขาจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแสดงออกให้คุณรับรู้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ แล้วก็เชื่อว่าความสัมพันธ์คุณน่ะ เหมือนกับมันจะมีเวลาของมัน Wheel of Fortune น่ะ มันจะมีจังหวะเวลาของมันที่มันจะเป็นช่วงเวลาที่เคยผ่านจุดที่แย่มาแล้วอะ แล้วมันกำลังจะปรับเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนดวงชะตานะคะ เปลี่ยนดวงความรักของคุณอะไรประมาณเนี้ย ทำให้กลับร้ายกลายเป็นดี มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มีความสุขให้กันและกันมากขึ้นนะ อยู่ด้วยกันแล้วมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความน่าชื่นตาบานกันมากขึ้นน่ะ จากที่ตอนแรกอาจจะเจอกันก็คอยห้ำหั่นกัน พูดไม่ดีต่อกัน ถากถางกัน หรือปิดกั้นกันไปเลย ไม่คุยกันเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ก็จะใช้ Oracle สำหรับนี้นะ มาดูกันค่ะว่า เขามีอะไรที่อยากจะบอก หรือว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อ่ะ ติดมานะ Passion New Beginning ค่ะ การเริ่มต้นใหม่นะ แล้วเขาก็ยังมี Passion กับคุณมาก ไพ่ Healing การเยียวยา การรักษาความรู้สึก Forgiveness การขอโทษ การให้อภัยนะคะ คนคนนี้ยังมี Passion กับคุณมาก เขายังไม่สามารถละความรู้สึกออกจากเรื่องราวของคุณได้ เขาถึงได้คอยตามติดชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ คนคนนี้พยายามแบบ พยายามเพิกเฉยก็แล้ว พยายามตัดก็แล้ว พยายามลืมก็แล้ว พยายาม no สน no care ก็แล้ว แต่เขาทำไม่ได้ค่ะ นะคะ เพราะเขายังมี passion ยังมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ นะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กัน ถ้าใครเป็นอดีตของกันและกันไปแล้ว มีโอกาสจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ส่วนใครที่มีปัญหากันอยู่ เขาจะกลับมารักษาแผลใจคุณ เขาจะกลับมาเยียวยาจิตใจคุณ เยียวยาความรู้สึกคุณ ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เขาจะกลับมาขอโทษคุณ การขอโทษ การให้อภัยซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่นะคะ บอกนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ มาดูไพ่การ์ดข้อความกันนะคะ ฉันเองก็ผิดนะคะ ให้เวลาฉันได้ไหม เมื่อถึงเวลาฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณ วันแรกรู้สึกยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม I love you always คุณคือกำลังใจของฉัน ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ยิ่งรักยิ่งเจ็บ ถ้าฉันเปลี่ยนไปคุณจะรับได้ไหม อยากให้เราค่อยๆเรียนรู้กัน อย่างอนนะคนดี บางคนงอนกันด้วยนะคะ บางคนยังไม่ได้เลิกหรอกแต่งอนกันไม่คุยกัน และภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ นี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันเนาะ ที่ทำให้เขาบางครั้งอาจจะแบบเหนื่อยไม่มีเวลาให้คุณหรือมีเรื่องที่ต้องขบคิดหลายสิ่งหลายอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้อความที่เขาอยากสื่อสารให้คุณรับรู้ในตอนนี้ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะ สวัสดีค่ะ